คนดูหลายๆคนแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะเริ่มมาแจ้งนะคะ คิดซะว่าเป็นข่าวดีแล้วกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนะคะสวัสดีทุกคนเลยสวัสดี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 นะจ๊ะ ให้คนเข้ามาดูก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไลฟ์นี้ของพี่ฟ้าหน่อยได้ไหมคะ ส่วนใครที่อยากจะซื้อน้ำหอมนะคะฟินเวอร์เป็นแบบ10 ml นะคะขนาดพกพาหรือว่าจะซื้อผักอบนะคะ1กระปุก99 บาทน้ำหอม99 บาทวันนี้ปักแค่2อย่างเพราะว่าจริงๆเนี่ยอยากจะมาขายของด้วยแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะพี่ฟ้าเพิ่งถ่ายรายการเสร็จนะคะทุกคนกินข้าวกินปลากันหรือยังเพราะว่าตอนนี้ 4:30 แล้วโหดันปวด เฮ้ย มันอึ หมดตัวแล้วจ้ะพ่อ <laughs> ไม่เป็นไรใครอยาก F นะคะ F ได้เพราะว่าพี่ฟ้าปักไปด้วยควบคู่ไปด้วยกับการไลฟ์นะแต่จริงๆจุดประสงค์นะคะก็คืออยากจะมาแจ้งข่าวดีหลายๆคน ปวดอึ แป๊บหนึ่ง
ยังไงล่ะ
เหมือนมันมาแล้วอ่ะมันมาแล้วอ่ะ เฮ้ยเสื้อสวยเดี๋ยวทุกคนจะได้วาร์ปได้วาร์ป เดี๋ยวได้วาร์ปเสื้อตัวนี้
รอเลยวันที่8รอ
รอแป๊บหนึ่ง อ่ะแจ้งเลยแล้วกันนะคะทุกคน ก็คือไม่พี่ฟ้าต้องทำเวลาเพราะว่าเดี๋ยวสตูเขาจะมีคนมาถ่ายต่อไงก็เลยว่าแบบว่าเดี๋ยวค่อยอึแล้วกัน ไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อนก็คือจะมาแจ้งนะคะข่าวดีนั่นก็คือเรื่องของคนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะคะ 10,000 และ 5,000 ใครที่ยังไม่ได้ระบุไซส์ฟังดีๆนะ คนที่ซื้อบัตรแล้วก็พี่ฟ้า please เลยนะคะรบกวนช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่ฟ้าด้วยนะคะหลังจากที่แจ้งไปนะคะใครที่ F บัตร 10,000 แล้วก็ 5,000 นะคะสำหรับคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชน 2 ใครที่ F ไปแล้วยังไม่ได้ระบุไซส์เสื้ออิงฟ้านะคะเพราะว่าเราจะมีแจกเป็นเสื้อสเวตเตอร์นั่นเองเสื้อแขนยาวสีดำที่พี่ฟ้าได้ออกแบบไปด้วยเนี่ยนะคะ บางคนซื้อแต่ว่าไม่ได้ระบุ ไซส์เพราะว่ามันจะมี S M L อะไรอย่างเงี้ยระบุไซส์ด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อจะได้เอาไปใส่ได้ถูกตามไซส์ของคนใส่นั่นเองนะคะคือจะได้บัตร 10,000 แล้วก็บัตร 5,000 เนี่ยจะได้เสื้อนั่นเองนะคะแจ้งได้เลยที่ Line @MissGrandThailand นะคะมีแอดด้วย @MissGrand นั่นเองนะคะ @MissGrand มีแอดนำหน้าด้วยนะคะถ้าไม่มีแอดจะเด้งไปอีกไลน์หนึ่งนะคะ ทักไปแจ้งไซส์เสื้อด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ F บัตร 10,000 แล้วก็ 5,000 นะคะ แล้วก็ คนที่ซื้อสินค้าบงเสื้อนะคะให้สั่งภายในวันที่ 7 นะคะเพราะว่าจะจัดส่งก่อนคอนเสิร์ตหรือว่าจะรับหน้างานก็คือแจ้งได้เลยนะคะ ใครที่จะสั่งซื้อบงเสื้อนะคะ หรือว่าสินค้าอื่นๆนะคะ ให้สั่งซื้อภายในพรุ่งนี้วันที่ 7 ภายในพรุ่งนี้ เพราะว่าถ้าอยากจะเอามา หน้างานเนี่ยก็คือต้องสั่งพรุ่งนี้จะได้ทันนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบัตรยังเหลืออีกก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่พอประมาณเลยสำหรับใครที่กดซ้ำหรือใครที่คิดว่าเฮ้ยรอไว้ F บัตร 5,000 หรือ 10,000 ในรอบ 2 ดีกว่า พี่ฟ้าแจ้งก่อนเลยว่าตอนนี้เรายังไม่มีนโยบายรอบ 2 เนื่องจากว่าเราเพิ่งมาทราบตอนหลังวันที่เราเปิดให้จองบัตรว่าโอเค มันมีคนจองซ้ำแล้วบัตรมันก็เด้งหลุดนะคะ คือใน 10 นาทีแรกเนี่ยมันเต็มจริง เพราะว่าตอนนั้นระบบเนี่ยมันสแกนเฉพาะเหมือนแบบว่าคนที่กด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 ไว้ ทีนี้เนี่ยพอไปกดแล้วก็ไปคนมาเช็คใช่ไหมเพราะว่ามันระบบมันเข้าไม่ได้ระบบมันสลวนเนี่ย ก็คิดว่าไม่ได้ไม่ได้ก็กดกดกดกันแล้วมันไปซ้ำเพราะฉะนั้นก็ยังมีบัตรราคา3,000 2,000นะคะ ยังเหลืออยู่ ที่รักไม่ต้องรอรอบ2นะ ไม่ต้องรอรอบ2เพราะบางคนคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อย F เอาไว้ F ตอนไอ้นี่ดีกว่า รอบ2อะไรเงี้ยไม่มีมีรอบเดียว เพราะฉะนั้นช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้พี่ฟ้าด้วยนะคะไลฟ์ไม่แจ้งเตือนไม่เป็นไรที่รักเอาว่าพี่ฟ้ามาแจ้งไว้ก่อนแล้วฝากทุกคนประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเรื่องแรกนะคะ วกกลับมาใหม่ ใครที่ซื้อบัตรนะคะ ราคา 10,000 บัตรราคา 5,000 ใครที่ F ไปแล้วนะคะ ได้บัตรไปแล้ว พี่ฟ้ารบกวนทักไลน์แอดไปหน่อยไปแจ้งไซส์เสื้อ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ใส่เสื้อกันถูกตามไซส์ที่สั่งไปนะคะ ทักไปที่ Line แอด Miss Grand นั่นเอง Line แอด Miss Grand เฮ้ย มาแล้ว Line แอด Miss Grand นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะสั่งซื้อเสื้อแล้วก็บงนะคะ รวมถึง สินค้าต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ จะได้จัดส่งก่อนคอนเสิร์ตหรือว่าจะรับหน้างานก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็บัตรตอนนี้มีราคาบัตรเหลืออยู่นะคะ คือ 3,000 และ 2,000 เหลืออยู่ประมาณ ตอนนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยนะคะอ๋อมีบัตร 5,000 เหลือด้วยนะคะ เหลือ 5,000 ด้วย เหลืออยู่ประมาณ 4 ทั้งหมดเลยเนี่ยจะเหลือประมาณ 400 ที่นั่งที่ยังเหลืออยู่นะคะ ก็คือจะมี 5,000 มันหลุดอ่ะ 5,000 นะคะ ก็จะเหลือประมาณ 100 ใบนะคะ มี 10,000 หลุดใบหนึ่งด้วยเหรอ
ใช่หนึ่งใบ
มี 10,000 หลุดใบหนึ่งนะ ลองไปดูนะ ลองไปดูนะคะว่าลองไปเช็คดูใน LINE แอดว่าตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าพี่ฟ้าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มี 3,000 นะคะ เหลือประมาณ 240 ใบนะคะ รวมถึงบัตร 2,000 เหลือ 143 ใบ เบ็ดเสร็จรวมแล้วทั้งหมดน่าจะประมาณ 400 นิดๆนะคะ ที่ยังเหลืออยู่นะคะ ลองไปเช็คกันดูได้ บัตร 10,000 นี่คือจะได้ดูพี่ฟ้า check sound ด้วยนะคะเอา sound check
รันทู
run through นั่นเองนะคะ รวมถึงได้เสื้อด้วยแล้วก็ได้บงด้วยได้ photobook ด้วยที่ฟ้าไปถ่ายมาวันที่ 4 นี้ก็จะมีชาลอตมีสแน็คแล้วก็มีพี่ฟ้า 3 คนนั่นเองนะคะ ไม่แจ้งเตือนไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ฟ้าฝากทุกคนนะคะ ไปแจ้งศาล ฟูแจ้งสารบอกทีนะคะ run through วันไหน วันที่ 19 ขอบคุณนะคะ พี่พัดขอบคุณค่ะ ภูมิใจมากขอบคุณนะคะไลฟ์ขายอ๋อแล้วก็ ฝากไหนๆก็ไลฟ์แล้วฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่า วันที่ 22 ถึงวันที่ 24 นะคะ เราจะไป meeting กันที่มิสแกรที่ฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะสำหรับอิงลอดใครที่เป็น เอเชียแฟนหรือว่าไทยแฟนที่อยู่ละแวกแบบใกล้ๆแล้วอยากจะไป ก็ยังสามารถที่จะซื้อบัตรกันได้นะคะ หรือว่าพี่ฟ้าคิดว่าจริงๆอ่ะซื้อบัตรหน้างานก็ยังได้นะคะ ลองติดต่อสอบถามทาง meeting ของทางฟิลิปปินส์ดู meeting ฟิลิปปินส์นะคะ หรือว่าลองทักไปที่ เพจ Miss Grand Thailand ก็ได้นะคะเผื่อเขาจะมีช่องทางให้ว่าต้องซื้อบัตรอะไรยังไงโอ้ยไม่ไหว ต้องซื้อบัตรยังไงนั่นเองนะคะ สินเชานะคะ แล้วก็ที่ฟ้าปักหมุดอยู่นะคะ คือน้ำหอมฟินเวอร์แล้วก็ผักอบกรอบ วันนี้มีแค่2อย่างปักไว้เฉยๆ เพราะว่าไลฟ์ไปด้วยก็อยากปักไปด้วยนั่นเองนะคะ เป็นฟินเวอร์ในขนาด 10 ml นะคะ ก็คือสามารถแบบว่าพกพาได้แล้วก็ผักกรอบเนี่ย ผักอบเนี่ย99 บาทนะคะ 1 กระปุกนั่นเองนะคะ ก็จะได้ 100 กรัม จริงๆน้ำหอมฟินเวอร์เนี่ยก็คือพกไปได้ทุกที่เลยนะคะ เป็นขนาดแบบว่าพกพานั่นเอง นะ เอาจริงๆอะอยากให้ทุกคนไปแจ้งระบุไซส์อะพี่หมีอยากให้ทุกคนไปแจ้งระบุไซส์นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันได้ไม่ตรงตามเสื้อ หู ใครอะ ขอบคุณสำหรับประสาทนะคะ ขอบคุณนะคะ thank you so much for gift นะ ใครอะ ขอบคุณนะคะ มองไม่เห็นเมื่อกี้มันมองไม่เห็นจริงๆฝะซูซานจริงเหรอ Hi ซูซาน thank you for big home นะ thank you นะ love you so much มันจ่อแล้วอะมันเหมือนแบบมันโทรมาแล้วอะ รอเรารับสายแค่นั้นอะนะ เอาวนมาอีกรอบหนึ่งนะคะเผื่อใครจะรันตัดไลฟ์ไปลงประชาสัมพันธ์ให้พี่ฟ้านิดหนึ่งนะคะ ก็คือใครที่ F บัตร 10,000 แล้วก็บัตร 5,000 นะคะ แล้วยังไม่ได้แจ้งระบุไซส์ทักไลน์แอดไปหน่อยนะคะ @MissGrand มีแอดนำหน้าแจ้งไซส์ไซส์มี S M L นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่จะสั่งซื้อบงนะคะ หรือว่าเสื้อนะคะ รวมถึงสินค้าต่างๆ นั่นเองก็คืออู้ thank you so much ค่ะซูซาน thank you นะ ใครที่อยากสั่งซื้อเสื้อบงนะคะ หรือว่าสินค้าต่างๆ สามารถที่จะ สั่งกันได้ตอนนี้เลย เพราะว่าจะได้ไปรับหน้างานแล้วก็จะได้ทันคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเราเดือนหน้าแล้วนะคะ
พรุ่งนี้เปิดให้ซื้อแล้ววันแรก
พรุ่งนี้จะเปิดเป็นวันแรกให้สั่งซื้อ แล้วก็บัตรยังมีเหลือพออยู่สำหรับใครที่ยังไม่มีพี่ฟ้าหนูยังไม่มีบัตรเลยนะคะ ราคา 2,000 3,000 5,000 ก็ยังมีอยู่นะคะ หรือว่าลองดูว่า 10,000 เนี่ยจะยังมีให้ F อยู่หรือเปล่านะคะ พี่ฟ้าว่าอาจจะมีหลุดแบบสำหรับคนที่แบบ คิดว่ากดซ้ำอะเอาจริงนะ เพราะว่าระบบมันสลวนไงช่วงแรก
แต่เบ็ดเสร็จตอนนี้ 10,000หลุดมาหนึ่งใบ5,000ก็ยังมีค่ะ
นั่นเอง แอดมินดูอยู่ปะเนี่ย
กดใหม่หรือยังมีคนกดซื้อบัตรใหม่หรือยัง
มันมาละ นะคะสำหรับใครที่ อยากจะไป meeting ฟิลิปปินส์นะคะในเดือนนี้นะคะ meeting ที่ฟิลิปปินส์วันที่23เดินทางวันที่22นะคะ meeting 23แล้วเราจะเดินทางกลับวันที่24ที่กรุงมะนิลานะคะก็สามารถที่จะไป F บัตรกันได้เลยเอาจริงพี่ฟ้าแกะเพลงสากลเพลงใหม่ไว้เพลงหนึ่งยังไม่ได้ร้องที่ไหนเลยนะคะเป็นเพลงที่ชอบอีกหนึ่งเพลงเดี๋ยวจะไปร้องที่นู่นก็อยากเอาจริงคนไทยไปได้นะเพราะว่าราคาบัตรไม่ได้แพงมากเลยแล้วก็ราคาเข้าราคาตั๋วก็ไม่แพง ไม่แพง โอ้ย thank you so much นะคะเลนนี่ขอบคุณค่ะ นะทุกคนช่วยพี่ฟ้าประชาสัมพันธ์ด้วยสำหรับนะคะใครที่ยังไม่ได้แจ้งเสื้อเอ้ยจริงๆอ่ะใครที่ ไม่ได้ F บัตร 5,000 หรือ 10,000 อ่ะบัตร 3,000 นะคะแล้วก็บัตร 2,000 ก็สามารถที่จะ สั่งเสื้อหรือว่าบงได้นะคะเขาเปิดให้ pre-order วันพรุ่งนี้นะแล้วก็ตอนสั่งเสื้อพี่ฟ้ารบกวนนะแจ้งไซส์ ให้ด้วยเขามายังอ่ะคนใหม่อ่ะหมายถึงว่า
ยังเขาเคลียร์ของอยู่
รบกวนแจ้งไซส์ให้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเสื้อแบบว่าสั่งไว้แล้วไม่ได้แจ้งไซส์อ่ะคนรู้หมดแล้ว วู้ใครยังไม่ได้แจ้งไซส์ ใครยังไม่ได้แจ้งโอ้ไม่กล้าไอ ใครที่ยังไม่ได้แจ้งไซส์นะคะมันจะเดี๋ยวพอถึงเวลาจริงๆแล้วแบบว่าจะมาเอาไซส์ตามที่ตัวเองอยากได้มันจะไม่มีเหลือให้นะเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะ กี่นาทีแล้ว10ละอีกสัก5นาทีนะคะอีกสัก5นาทีตอนนี้ใครที่ดูอยู่นะคะพี่ฟ้าฝากกดหัวใจให้หน่อยได้ไหมเป็นกำลังใจให้กันในไลฟ์นี้ช่วยเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ ยังไม่5 โมงนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่า จะมีได้เปิดไลฟ์ขายของอีกหรือเปล่าสำหรับวันนี้อาจจะไม่ได้เปิดนะคะเพราะว่าพี่ฟ้าจะไปยิมต่อนะจะไปสระผมแล้วก็ไปยิมต่ออาจจะแบบว่า ไม่ได้เปิดร้านอาจจะเปิดพรุ่งนี้แทนนะคะพรุ่งนี้มีไลฟ์มาดามหลุยนะคะผ่านทางช่องทางTikTok ของพี่ฟ้าด้วยนะคะฝากไว้ด้วยช่วงเวลา 2 ทุ่มไลฟ์ 2 ทุ่มนะคะมาดามหลุยทางช่อง TikTok ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยใครที่อยากได้สบู่ดีๆนะคะแบบว่าดีจริงๆบำรุงผิวด้วยทำความสะอาดด้วยนะคะก็สามารถที่จะ จริงๆอยากไลฟ์ที่ยิมแต่พี่ฟ้ากลัวมันปิวอะเพราะว่า มันโป๊ไงมันไม่มีชุดออกกำลังกายที่มันไม่โป๊อะของพี่ฟ้า นะ ฝากไว้ด้วยละกันนะคะแล้วก็น้ำหอมฟินเวอร์ F กันได้เลยถามจริงว่าเนี่ยไลฟ์เนี่ยมีคนซื้อปะ มีแต่ว่าซื้อได้อีกนะ ยัง F กันได้อีกเรื่อยๆนะสำหรับผักอบกรอบแล้วก็สำหรับน้ำหอมฟินเวอร์นะคะ อีกสัก5 นาทีเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว ขนลุกหมดแล้ว อีก5 นาทีเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วทุกคนคะ ใครที่ F บัตรนะคะ 10,000 แล้วก็ 5,000 นะคะใครที่ยังไม่ได้แจ้งเสื้อแจ้งขนาดเสื้อนะคะก็สามารถที่จะทักไลน์แอดไปได้เลยที่แอดมิสแกรนนะคะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ ไปแจ้งเสื้อกันเขาจะได้รู้ว่าจะต้องแบบว่า S กี่ตัว M กี่ตัว L กี่ตัวนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ซื้อแบบว่าบัตรสมมุติว่าได้บัตร10,000หรือว่าบัตร 5,000 อยากได้มากกว่า1ตัวนะคะก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้เขาจะเปิดให้ pre-order พรุ่งนี้นั่นเองนะคะเป็นวันแรกนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้บงพี่ฟ้าออกแบบเองก็สามารถ F ได้วันพรุ่งนี้วันแรกเหมือนกันนะคะ photobook นะคะด้วยปะ
ของ
photobook ด้วย photobook เนี่ยพูดเลยนะว่าต้องมีเพราะว่าลุคแต่ละลุคที่ถ่ายไปเมื่อวานก็คือคนกีลุคมากๆมันแบบมันเป็นตัวแม่สุดๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีพี่ฟ้าคนเดียวมีชาลอตแล้วก็มีสแน็คด้วยนะคะที่ร่วมถ่ายหลายลุคอยู่เหมือนกันนะคะไม่ใช่วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้วันแรกพูดผิดโอ๊ย ไปแล้วไม่ไหวแล้วไปแล้วนะคะทุกคนฝากประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะ3เรื่องนั่นเองแจ้งไซส์เสื้อที่ไลน์แอดมิดแกนนะคะสำหรับคนที่บัตร 10,000 แล้วก็บัตร 5,000 นะคะแล้วก็ใครที่อยากได้เสื้อได้บงได้ photobook นะคะทักไลน์แอดไปด้วยนะคะหรือว่าเพจ Miss Grand Thailand ก็ได้นะคะเพราะว่าเปิดให้ pre-order วันพรุ่งนี้วันแรกนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะยัง F บัตรได้บัตร 5,000 3,000 2,000 ยังมีอยู่นะคะหรือว่าบัตรราคาอื่นลองไปเช็คดูนะ Thank you นะซูซาน Thank you so much Thank you for gift นะอันนี้กันได้นะคะแล้วก็ meeting ฟิลิปปินส์อิงลอดฝากทุกคนนะคะใครที่สะดวกไปนะคะก็ไปได้อ๋อรวมถึงวันที่ พี่ฟ้าจะเดินทางไปแก้บนวันที่10นะคะที่คำชะโนดน่าจะไม่แน่ใจว่าจะค้างหรือเปล่าแต่ว่าวันที่รำถวายอ่ะจะเป็นวันที่10นั่นเองนะคะจะมีโต๊ะก็คือถ้าไปใครอยากไปทำบุญแบบว่าพี่ฟ้าบอกเป็นสะพานบุญนะเผื่อใครอยากจะไปทำบุญไปแบบว่าไปดูพี่ฟ้ารำสดๆหน้างานจริงๆมีนางรำต่างหากด้วยแต่ว่าพี่ฟ้าก็จะไปรำด้วยนะคะก็ไปเจอกันได้นะคะโอเคทุกคนพี่ฟ้าไปแล้วฝากด้วยบาย